คุณเคยสงสัยไหมครับ ว่าเวลาฮ่องเต้จีนสมัยก่อนจะทริปเสด็จประพาสออกนอกวังเนี่ยเขาไปทำอะไรกัน นอกจากไปดูสาวงามแล้ว agenda หลักๆ ที่ซ่อนอยู่คือการไปตามหาวิธีการโกงอายุครับ นั่นคือยาอายุวัฒนะ ลองนึกภาพนะ คุณคือคนที่มีอำนาจล้นฟ้า มีเงินแบบเยอะมาก แต่มีอย่างหนึ่งที่แก้ไม่ได้ คือความตาย พวกฮ่องเต้ระดับบิ๊กๆอย่างจิ๋นซีฮ่องเต้ หรือฮั่นอู่ตี้เลย หมกมุ่นกับเรื่องนี้มาก เวลาเดินทางไปเจอภูเขาสูงๆ หรือเจอพวกนักพรตเต๋าที่ดูมี story หน่อย ก็จะเข้าไปถามหายาเม็ดทองคำหรือน้ำวิเศษที่กินแล้วเป็นอมตะ แล้วไอ้ยาอายุวัฒนะที่พวกนักเล่นแร่แปรธาตุริมทางเอามาถวายเนี่ย มันคืออะไรรู้ไหมครับ ส่วนใหญ่มันคือโลหะหนักครับ ปรอท ตะกั่ว สารหนู วิธีคิดของคนยุคนั้น คือเห็นโลหะพวกนี้มันแวววาว มันคงทนถาวร กินเข้าไปแล้วร่างกายเราก็น่าจะแข็งแรง ผลลัพธ์น่ะเหรอครับ แทนที่จะได้อัปเกรดสุขภาพเป็นอมตะ กลายเป็นว่าไปเร็วขึ้นกว่าเดิม จิ๋นซีฮ่องเต้เองก็ตายตอนอายุแค่ 49 เพราะพิษจากไอ้ยาพวกนี้แหละครับ สรุปคือการเสด็จประพาสตามหายาอายุวัฒนะ ก็คือการโดนหลอกขายคอร์สสุขภาพที่แพงที่สุดในประวัติศาสตร์ และจบไม่สวยสักราย ยุคนี้ปลอดภัยกว่าเยอะ